ผู้บัญชาการกรมศิลปากรพระองค์แรก พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศรวรฤทธิ์ มีพระนามเดิมว่าพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้ากิตดาภินิหาร เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ 17 ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ประสูติแต่เจ้าจอมมารดากลิ่น ธิดาพระยาดำรงราชพลขันธ์ หรือจุ้ย คชเสนี พระองค์เจ้ากิตดาภินิหาร ประสูติเมื่อวันจันทร์เดือน 6 แรม 7 ค่ำ ปีเถาะ ตรงกับวันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2398 ต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระองค์เจ้ากิตดาภินิหาร ทรงได้รับการสถาปนาเป็นกรมหมื่นนเรศรวรฤทธิ์ ในปีพุทธศักราช 2418 และโปรดให้เป็นราช